ฮะ กูว่าค้นหาทั้งวัน ก็ไม่เจ็บคืออะไรอะ ตื่นมาก็สวยแล้ว สวยที่แปลว่าสายใช่ไหมล่ะ ทุกคนหนูเหงา เนี่ยพอแต่งตัวเสร็จไว้ก็เป็นอย่างนี้เลย ไป ตั้งศิลป์ หนูจะไปซอยตั้งศิลป์ค่ะ ออกแบบยังไงให้ใส่เองไม่ได้ น้ำท่วมในซอย มันไม่ตกหนักขนาดนั้น ทุกคนหนูลงไลน์ก่อนนะ หนูจะเรียกรถแล้ว หรือว่าต้องใส่ฝั่งนี้ มาเขาใส่ให้ มาสิ อุ้ยใส่ไม่ได้จริงอะ สวัสดีค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราจะไปแล้ว ใช่ มันใส่ยากขนาดนั้นเลย ใส่ไปเที่ยวก็เดินเกี่ยวหาย หายก็ช่างมัน ก็มันสวยอะ <coughs> ไปเที่ยวค่ะ หอม บ๊ายบายทุกคน เจอกันวัน จันทร์ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะทุกคน หนูลงจริงแล้ว